กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาทุกผู้ทุกคนทั้งฝั่ง ไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปเยอรมันเพื่อนเพื่อนทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลายพี่น้องเขามาในสวนคุณแม่เขามาหยังที่พี่น้องเขามาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรพี่น้องค่ะคุณแม่มาหยังมื้อนี้มาย่าง มาย่างเฮ็ดในสวนนี่ล่ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วเงินมันเหลือเก็บเหลือกำเหลือ เงินเป็นก้อนเป็นกำเป็นคนที่เฮ็ด อ่าในสวนเฮ็ด แล้วเงินบ่เหลือคุณแม่จะมาบอกเคล็ดลับพี่น้องมาตามมาเบิ่งเฮ็ดจั่งใดพี่น้องอะจั่งซี้ล่ะคุณแม่ก็จะเฮ็ดไปตามเรื่องตามราวแต่ว่าสิ่งที่ได้เงินเหลือพี่น้องค่ะ เงินเหลือแล้วเราก็เอาเงินนี่ไปลงทุนต่อทุนเฮ็ดหยังเฮ็ดงานต่อยอดมื้อวานนี่เฮ็ดไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่ทันได้แล้วพี่น้องพี่น้องผู้ใดที่ว่าเก็บเงินเก็บทองบ่เก็บเงินบ่ได้เป็นเงินถุงเงินถังเงินล้านเนาะพี่น้องคุณแม่สิมาบอกเคล็ดลับเด้อการเก็บเงินเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างในสวนเฮานี่ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องปลูกสารพัดพันธุ์ไม้แล้วก็ปลูกของกินปลูกทุกอย่างที่เฮาอยากจะกินกินอิหยังก็ปลูกคุณแม่อยากกินกล้วยคุณแม่ปลูกกล้วยอยากกินอ้อยคุณแม่ก็ปลูกอ้อยอ้อยเต็มข้างหลังนี่พี่น้องแล้วก็กล้วยเนาะพี่น้องกล้วยก็มีข้างหลังก็จะเป็นกล้วยสวนกล้วยพริกมะเขือเฮาก็ปลูกบ่ต้องปลูกหลายพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้ เอาตัวนั้นเป็นเป็นตลาดแต่เฮาปลูกไว้เพื่อที่เฮาบ่ต้องเอาเงินไปซื้อพี่น้องถ้าสิ่งใดที่เฮาบ่ควัก เงินในกระเป๋าบ่จกเงินในกระเป๋าไปซื้อนั่นหมายถึงว่าเฮาจะเก็บสะสมเก็บเล็กผสมน้อยเก็บไปเก็บมาเก็บเป็นปีพี่น้องเก็บเป็นปีก็จะได้เงินสะสมส่วนที่เฮาบ่ได้เอาไปจ่ายแต่ละปีพี่น้องจ่ายน่ะมันหลายบาทแต่ในเมื่อว่าเฮาเก็บวิธีเก็บจั่งซี้พี่น้องก็คือการที่เฮาลงมือเฮ็ดเองแล้วก็ปลูกปลูกสารพัดการปลูกนี่คือเฮาปลูกของกินผสมผสานไปนำปลูกเทื่อละปลูกอย่างละเล็กละน้อยแล้วเฮาสิได้สิ่งนั้นน่ะมา มากินที่เฮาบ่ได้ซื้อในการที่เฮาบ่ได้ซื้อเงินเฮาก็บ่รั่วไหลเงินเฮาบ่รั่วไหลแต่ละปีเนาะพี่น้องเฮาก็สิเก็บได้ส่วนที่คุณแม่มีลูกสี่คนคุณแม่ก็ ส่งให้ลูกเรียนเรียนเสร็จเขาก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาให้เงินมาเงินของลูกแม่ก็บ่ได้ใช้เพราะแม่มีกินพี่น้องกินหยังติกินของที่เฮาปลูกนี่พี่น้องสิมีเงินเก็บเป็นเงินที่เฮาได้มาจากทางอื่นเช่นลูกไปเฮ็ดงานลูกมีเงินส่งมาให้แม่ก็บ่ได้ใช้เงินก็จะเหลือพอเงินเหลือตรงนั้นเฮาก็ไปต่อทุนต่อยอดเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ด อย่างอื่นที่เฮาอยากได้เอาไปลงทุนในสิ่งที่เฮามีเงินแล้วเฮาไปลงทุนในสิ่งที่เฮาอยากได้พี่น้องคะเช่นเฮาอยากได้ที่ดินเพิ่มหรือว่าเฮาอยากได้เอ่อต้นไม้เพิ่มอันใดที่เฮาคิดว่ามันเป็นการต่อยอดน่ะเฮาอยากได้เฮาก็จะได้ย้ายห่างไปตามคุณแม่ไปว่าคุณแม่สิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้แต่ที่แน่ๆก็จ้างคนงานมา เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดเดิมๆพี่น้องกำลังมาพอดีพอดีคุณแม่ก็มาฮอดก่อน มาแล้วสองคน ผัวเมีย หมาก็จะแม่นหมา นี่เขาเป็นมื้อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ที่จะได้ มาดึงหญ้า ดึงเครือ ออกจากต้นไม้ใหญ่ ออกจากต้นไม้เห็นต้นไม้มันใหญ่ไม่แดงไม่แดงพี่น้อง ปลูกตามร่อง ปลูกไปปลูกไปพี่น้อง
Learned firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better.
มันมาแต่ใส่ล่ะคือจะ
Should have loved me better.
มื้อที่สองพี่น้องค่ะ มื้อที่สองกันนี่ล่ะ หมาก็มาเป็นเพื่อนสามตัวตัวนั้นตัวขาว ตัวดำสองตัว อืม มาหยังสิก็ลอกต้นไม้ นี่ ลอกต้นไม้ ลอกเถาวัลย์ออกจากต้นไม้ อันนี้มีผู้ติดตามอยู่นี่ อืม ไอ้ดำมานี่มาลูกมา อืม ต้นนั้นเป็นไร ต้นไม้พยอมไม่ใช่เหรอ เห็นว่าขายได้ราคาดีเขาไปทำเรือไม่ใช่เหรอ ฮะ ตัดดิ ตัดยอดมันออกพี่น้อง ต้นไม้ป่านบ่ค่อยเป็นยุโรปหรอกมันอาจจะแห้งแล้งช่วง ช่วงนี้ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะช่วงที่ว่า หน้าแล้งนี่ติ มาเลยลูกมา นั่งง้อยยังล่ะ ตัวนั้นน่ะอิ่มอ้วนหลายพี่น้องเมื่อย ว่าเป็นคนผุนตัว เมื่อยแล้วก็บ่อยากย่าง นี่ไหมคนก็คือกันตัวนั้น เบิ่งตัวน้องสองตัวนี่พี่น้อง แล่นใส่แล่นขัวอยู่ในสวนนี่ อืม
That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better.
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงจะจ้างเขามาเฮ็ดแต่เราก็ต้องคุมงานเราก็ต้องเบิ่งไปนำ การที่เราบ่เบิ่งนี่ เห็นบ่ล่ะ แต่การเราที่เราบ่เบิ่งเราก็จะพลาดไป เขาก็จะเอาแต่เงินเราเราก็ต้องเบิ่งนำ เพราะมันจะจะหลงหน้าหลงหลังเพราะ การที่มาแหวกมาแหกมา อันนี้ พอเขา ก็เอาแค่ชั่วโมงเนาะ เราก็ต้องเฮ็ด เบิ่งของเราเองไปนำเด้พี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่น้องคุณแม่ก็สิย่างเฮ็ดมื้อมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเด้อที่ได้ลงมือเฮ็ดในมื้อนี้ อ่ะเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิได้ย่างเฮ็ดไปตรงนี้ก่อน ย่าง มดแดงกัดแข้งกัดขา <laughs> บรรยากาศ เฮ็ดจากพูนมาฮอด พี่พี่น้องเอ้ย สุดสายหูสายตา ได้เวลาเวลาสิลาจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่จาก ญาติ เอฟ ซี ทั้งหลายพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจเพื่อให้คุณแม่ได้เดินต่อไป ในอากาศแดดๆบรรยากาศจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่มาฮอดนี่ล่ะใบไม้เหลืองเห็นบ่ใบไม้เหลืองเกิดจากมันแห้งมันแล้ง เออ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวในสวนเด้อพี่น้องกับไม้แดงของคุณแม่ปีปลูกปีที่ สองปีที่แล้ว เป็นลักเสาหัว อืมไปหอดพูนนะคุณ อ่ะกราบขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็ง
You should have
มดแดงกัดแข้งกัดขา
better. Should've loved me better, 'cause we might still be together before we split up. Always believed we would never
สตอ ผักพร้าว
Till the afternoon, till the afternoon.
สารพัดพันธุ์ปลูกไป ช่วงจังหวะมีเหือมีแห้ง มีแรงมี สติปัญญา ก็สร้างสะสมไป เดี๋ยวกาลเวลามันจะตอบโจทย์ให้ต้นไม้เฮาใหญ่ขายไม้พี่น้องค่ะ
things getting better, no. In the afternoon, in the
ออกแล้วต้นนั่น นี่ยังอีกต้นหนึ่งอยู่นี่เด้
I could do, now you're in my rearview.
อย่างไปทางข้างล่างก่อน
Oh, hasn't always been this wrong or this bad?
หืม
But after some time, I realized you
อืม ย่างลงไปข้างล่าง เป็นหมู่เพิ่นก่อน
and I weren't a match.
ย่างลงไปพี่น้องค่ะ
You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be
ตายก็บ่หน่อย ปลูกก็หลายตายก็บ่หน่อยพี่น้องค่ะ ย่างสำรวจเบิ่งนี่
Before we split up,
โล่งอยู่แถวนี้
always believed we would never.
ตายก็มีทับไว้ ก็มี
Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered,
เจ้าของสวน <laughs> เมื่อย
'cause I couldn't see things getting better, no.
บ่
In the afternoon, in the afternoon, in the afternoon, in the afternoon. Did what I could do, now you're in my rearview.
อันนี้พ ยอม เดี๋ยวคุณแม่จะจัดการต้นพยอมตัวนี้
Yeah.
อืม
Ooh, no turning back, so we know it wasn't all that.
อืม
Now it's time to say goodbye. Say goodbye.
พยอมตายเยอะบ่
Back, though we know it wasn't all that. Now it's time
พี่น้องคลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตามย่างเป็นเพื่อนมื้อนี้ก็ ย่างถากหญ้า ตามร่องพี่น้องค่ะเอาส่ำนี้ล่ะคุณแม่จะเฮ็ดต้นพะยอมตัวนี้ให้งามสะอาดตัวพี่น้องขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ
Wasn't all that. Now it's time to say goodbye. Say goodbye.